ชาเดวะมนต์โกดองตภะกวนโยมังโลกังสะเดวังสะมมารลกังสะพระมังสังสะมนะพรมิงปัจจังสังรังบุญญาเกตังโลกัสสาตังภิโพชเามิตามังสังฆังสีอามิ Ama Therena Dang Sangga Sogita Piyapigita Sangito Yodita Santo Sogatano Pada Go Sabha Tika Daya Dang Samaga Sawata Sabha Ziring Sabha Sabha Zanang Batika Daya Weyavatika Batika Daya

We masang nanatasawe murahun di kagina si tangung heg pete heten tatotawai kami Siring sampai jam makaih se direja piwoion majar lo Y nda dat ตามโุชิตาปุโรห์แกไปไม่ได้ไปยาดิดำโมนีให้ญาดิงานาดิโต้เรามีวังเก็บไห้เป็นดังอริยีวานาเปยีนาดาปาโววินาปาโวเราต่างต่างคือว่าพระพระจากของรักของจะเริ่มใจน เนื่องอย่างนี้แลบุญยาสิตานิกตาสายางญานิกาตานิเมเทสัญญาภินโนนโตสัตะนันตาพมานกาว่าส์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณตัวงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ว่ารั้ที่ และแห่นบนงบุญทั้งหลายอื่นที่ก้าวไเท่านั้นมายาดิน,นานิบุญญาณังานุมโมเดนาฮิดุนาเพราะเหตุเกือนุมโมธนาบุญทั้งหลายที่ก้าพไปจาให้แล้วสามเปสตาสตาวันตัวหาเวราสุกชีวิตรอขอสักคํควรคำหงมีเวนอยู่เป็นสมอเถิด kemab jahat pun tuh lejong jeng tangan dan set si satang sobang kong kwang wang kong saraw nan jong samlet teo toh sepang sumang galang ngurahkan watan sampa pun tanuk bawinan so diwanto